はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR 2 นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนถึงวิธีการปลดล็อกคลาสใหม่ แล้วก็จะรวมไปถึงการปลดล็อก limit level แล้วก็เรื่องของ skill point ของคลาส Luster กันนะครับ ซึ่งคลาส Luster ก็คือเป็นหนึ่งในคลาสผู้สืบทอดคลาสใหม่นะครับ แน่นอนว่าการปลดล็อกนั้นก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลาสผู้สืบทอด ก็คือเราต้องมีคลาสไหนก็ได้นะครับให้เป็นเลเวล 75 อย่างน้อยๆ 2 คลาสเท่านี้เราก็สามารถปลดล็อกเงื่อนไขที่เป็นของตัวฉายาได้แล้วนะครับ คือ quest ที่เป็นการปลดล็อกในเรื่องของคลาสพวกนี้ มันจะให้เราผ่านฉายาตัวนี้มา ซึ่งเงื่อนไขในการได้รับฉายาอันนี้นะครับ ก็คือเราต้องมีเลเวล 75 อย่างน้อยๆ 2 คลาสนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะเลเวล 75 2 คลาสนะครับ ตอนที่เราไปรับ quest เนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับเรื่องของฉายา ก็ให้เรามาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ จะเป็น NPC ราเกชิสุเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของฉายา หรือก็คือเป็น achievement ของตัวเกมนี้นะครับ ให้มันมีการเด้งขึ้นมาก่อน เมื่อเด้งขึ้นมาได้แล้วก็ถือว่าเรามีการรับในเรื่องของฉายามาเรียบร้อย เราก็สามารถผ่านในเรื่องของเงื่อนไขของ quest ได้นะครับ ส่วนตัว quest ของตัวการปลดล็อกคลาสจะอยู่กับที่ NPC Kofi ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาคุย
お元気そうですね。
จากนั้นก็เลือกไปที่ Quest Calendar นะครับ ซึ่งคลาสผู้สืบทอดก็คือจะมีตัวคลาส Hero Phantom เอโทวารุแล้วก็คลาสใหม่ราคา Luster นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเงื่อนไขที่เป็นการปลดล็อกฉายาชื่อนี้เหมือนกันทั้ง 4 คลาสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นการใช้เรื่องเกี่ยวกับฉายาตัวเดิม มีเงื่อนไขเหมือนกันทั้ง 4 คลาสเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถรับในเรื่องของ quest อันนี้ แล้วก็ทำการส่งในเรื่องของตัวเงื่อนไขเราก็สามารถได้รับในเรื่องของคลาสนั้นมาเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับ limit level แล้วก็รวมไปถึง skill point ซึ่งสำหรับคลาส Luster นะครับ มันเป็นคลาสที่พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าในเรื่องของการปลดล็อก limit level แล้วก็เรื่องของ skill point นั้นจะรวมเป็น quest เดียวกันนะครับ คือไม่เหมือนกับคลาสอื่นเลยนะ ถ้าหากเป็นอย่างเช่นคลาส Phantom อย่างเงี้ยคลาส Phantom นะครับ ถ้าหากว่าเรามีการปลดล็อกเพดานเลเวลมันก็จะเป็น quest ที่ไป ถ้าหากเป็น quest การปลดล็อก skill point ก็จะเป็นอีก quest หนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับคลาสนี้นะครับ มันก็เลยเป็นคลาสที่จะเล่นง่ายนิดนึงตรงที่ว่ามันจะรวมกันเป็น quest เดียวกันให้ แล้วก็ยังทำน้อยกว่าอีกด้วยนะครับ โอเค ก็มาเริ่มจาก quest อันแรกนะครับ quest อันแรกจะเป็น quest ที่เป็นการปลดล็อกเพดานเลเวลครั้งแรกนะครับ จะเป็นการได้รับเลเวลในช่วง 30 ไปจนถึง 55 ซึ่งตรงนี้ก็จะพิเศษกว่าคลาสอื่นอีกแล้วนะครับ ตรงที่ว่าถ้าหากเป็นคลาสอื่นเนี่ย มันจะเป็นการปลดล็อกเลเวลในช่วงที่เป็น 30 ถึง 40 ก่อน แล้วก็ค่อยเป็น 40 ถึง 15 แต่สำหรับคลาส Luster คือการปลดล็อกที่เป็น 30 ไป 55 เลยหมายความว่ามันจะรวมคลาสที่ 1 กับ 2 ให้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังได้รับเรื่องของ skill point ไปอีก 5 แต้มด้วยสำหรับตัว quest อันแรกนี้นะครับทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกัน ในเรื่องของเงื่อนไขนะครับจะให้เรากำจัดบอส 3 ตัวด้วยกัน ซึ่ง quest แรกจะเป็นบอสที่อยู่ในดาวนาเบริอุสนะครับก็เริ่มจากบอสตัวแรกก็คือจะเป็นบอสแฟงแบนชี่แฟงแบนชี่เนี่ยก็คือเสือที่อยู่ในอาเขตป่าซึ่งเป็นตัวเมียตัวเล็กนะครับแล้วก็ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นดีแมมมอสดีแมมมอสก็จะเป็นบอสช้างที่อยู่ในเขตหิมะ แล้วก็ตัวที่ 3 จะเป็นเซชเรดาหรือก็คือเต่าดักเกอร์ที่อยู่ใน map ลูนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นmap ของตัวดาวนาเบริอุสทั้งหมดเลย แล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมอันอื่นนะครับ ก็จะเริ่มจากว่าเราต้องเล่นคลาส Luster เป็น main class เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้เลือกmain class เป็น Luster เลือกเป็น subclass ไป หรือว่าไม่ได้เล่นคลาส Luster เลย เวลาที่รับ quest นี้มาก็จะไม่สามารถผ่านเงื่อนไขได้นะครับ เงื่อนไขข้อที่ 2 ก็คือ เราต้องกำจัดบอสพวกนี้ด้วยอาวุธ gun slash เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ไปใช้อาวุธ all class แบบว่าเป็นอาวุธตัวอื่นเนี่ย แล้วแบบไม่ได้ใช้อาวุธพวกนี้ในการกำจัดบอส เราก็จะไม่สามารถผ่านเงื่อนไขได้นั่นเองนะครับ ต้องใช้อาวุธ gun slash เท่านั้น แล้วก็ถัดมานะครับก็คือ monster ที่เราไปสู้หรือว่าที่เราไปสู้นั้น จะต้องมีเลเวลตั้งแต่ 21 ขึ้นไป หรือก็จะเทียบเท่ากับในระดับ hard นั่นเองนะครับ นี่คือเงื่อนไข 3 อย่างที่จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาในการกำจัดบอสทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เมื่อเราสามารถกำจัดบอส 3 ตัวได้ ก็จะได้รับของรางวัลเป็นเมเซต้า 15,000 เมเซต้าแล้วก็ได้รับการปลดล็อกเพดานเลเวลของคลาส Luster ในช่วงที่ 1 กับ 2 นะครับ ก็คือจะเป็นช่วง 30 ไป 40 แล้วก็ 40 ไป 55 เลย แล้วก็ยังได้รับในเรื่องของ skill point มาอีก 5 แต้มนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ quest อันนี้นะครับ จะขึ้นมาให้เราสามารถทำได้ เมื่อเรามีคลาส Luster เป็นเลเวล 20 แล้วนะครับ โอเค ถัดมา quest ที่2 quest การที่2นะครับ ก็คือจะเป็น quest ปลดเพดานเลเวลในครั้งที่ 3 ซึ่งทีนี้เงื่อนไขนะครับ ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นการกำจัดบอส แต่ว่าคราวนี้จะเป็นบอสที่อยู่ในดาวลิลิป้าหรือก็คือดาวทะเลทรายนะครับ ก็เริ่มจากบอสตัวแรกก็จะเป็นบอสกูวานาดาหรือก็คือบอสด้วงดักเกอร์ที่อยู่ในทะเลทรายเขตแรก จากนั้นจะเป็นบิ๊กคูแวนด้าหรือก็คือบอสหุ่นยนต์เรือที่อยู่ในเขตทะเลทรายเขต 2 แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบูริวลิงกาดาเป็นบอสม้าเพกาซัสดักเกอร์ที่อยู่ในเขตทะเลทรายเขต 3 นั่นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นี้ ต้องเลือก main class เป็นคลาส Luster กำจัด monster ด้วยอาวุธ gun slash และ monster ที่เราไปสู้นั้นต้องมีเลเวลตั้งแต่ 41 ขึ้นไปนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเมเซต้า 15,000 เมเซต้าการปลดล็อกคลาส Luster ในครั้งที่ 3 ก็คือจะเป็นช่วงเลเวล 55 ไปจนถึงเลเวล 70 นะครับ แล้วก็จะได้รับในเรื่องของ skill point มาอีก 5 แต้มด้วยสำหรับคลาส Luster ซึ่ง quest นี้นะครับเป็น quest ที่จะขึ้นมาให้เราสามารถรับและทำได้ เมื่อเรามีคลาส Luster เป็นเลเวล 50 แล้วนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น quest ที่ 3 ซึ่งสำหรับคลาส Luster นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการรวมไป quest หนึ่งก็เลยจะเหลือแค่ R3 quest เท่านั้นนะครับ ซึ่ง quest นี้ก็จะเป็น quest ในการปลดล็อกครั้งสุดท้าย ส่วนเงื่อนไขก็เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้จะเป็นการกำจัดบอสที่อยู่ในดาวอาร์มสเกียหรือก็คือดาวแห่งมังกรนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกก็จะเป็นวอดากอนวอดากอนก็เป็นบอสมังกรที่อยู่ในอาเขตลาวา ถัดมาจะเป็นควอดากอนควอดากอนก็เป็นบอสมังกรที่อยู่ใน map Skyscape แล้วก็ถัดมาจะเป็นดราก้อนเอ็กก็จะเป็นบอสมังกรที่อยู่ในอา map แสงถ้ำนะครับ ก็คือจะเป็นดาวอัลสเกียเขต 1 2 3 เรียงกันเลย แล้วก็เงื่อนไขเหมือนเดิม ต้องเล่น main class เป็นคลาส Luster กำจัด monster ด้วยอาวุธ gun slash และ monster ที่เอาไปสู้นั้นต้องมีเลเวลตั้งแต่ 61 ขึ้นไป ก็จะเทียบเท่าในระดับ super hard นะครับ โอเค แล้วก็ของรางวัลก็จะเป็นเมเซต้า15,000 เมเซต้าการปลดล็อก R limit level ของคลาส Luster อันที่ 4 กับ 5 นะครับ ก็คือเป็นการปลดล็อกในเลเวลในช่วง 70 ไปจนถึงเลเวล 95 เลยนะครับ ได้รับในเรื่องของการเล่น Luster ขั้นสูง แล้วก็ยังได้รับ skill point ของคลาส Luster มาอีก 4 แต้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวคลาส Luster นั้นทำแค่ 3 quest นี้ก็จะปลดล็อกในเรื่องของเพดานเลเวลแล้วก็รวมถึง skill point รวมกัน 14 แต้มครบเลยนะครับ โอเคครับและนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลดล็อกคลาสเพดานเลเวลแล้วก็ skill point ของคลาส Luster นะครับ เมื่อเรามีคลาส Luster เป็นเลเวล 20 ก็สามารถทำ quest ครั้งแรกได้ เป็นการปลดล็อกเพดานเลเวลในช่วง 30 ถึง 55 แล้วก็ได้แต้ม skill point มาอีก 5 แต้ม จากนั้นเมื่อเรามีคลาส Luster เป็นเลเวล 50 ก็สามารถทำ quest ครั้งที่ 2 ได้ ซึ่งเป็น quest ปลดล็อกในช่วง 55 ถึง 70 และได้รับ skill point มาอีก 5 แต้ม แล้วก็เมื่อเรามีคลาส Luster เป็นเลเวล 65 ก็สามารถทำ quest ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 3 ได้ เป็นการปลดล็อกเพดานเลเวลในช่วง 70 ถึง 95 แล้วก็ได้แต้ม skill point มาอีก 4 แต้มนะครับ นี่คือ quest 3 quest ที่เป็นการปลดล็อกทั้งเพดานเลเวลแล้วก็เรื่องของ skill point ซึ่งทั้ง 3 quest นี้นะครับ มันจะเป็น quest ที่เราทำแค่ครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้ง ID นะครับ หมายความว่าถ้าหากเรามีการทำตัวละครแรกไปแล้ว ครบทั้ง 3 อันเลย เวลาที่เราไปได้อีกตัวละครหนึ่งนั้น เวลาที่เรารับ quest พวกนี้มา มันจะผ่านเงื่อนไขทันทีนะครับ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องทำซ้ำเราก็สามารถทำการรับ quest มาแล้วก็ส่งได้เลย เนื่องจากว่าเราเคยทำการผ่านเงื่อนไขที่ตัวละครอื่นไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ถัดมาเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเล่น แล้วก็เรื่องของ skill tree ของคลาส Luster ผมก็จะมีการทำคลิปออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปให้มันเข้าใจได้ง่ายกว่านี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลาสที่มีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีการเขียนคำอธิบายที่แบบค่อนข้างจะงงพอสมควรด้วยนะครับ ก็สามารถรอติดตามกันได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน